สำหรับงาน VR Thailand นี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต แล้วก็เกิดมาแล้ว เรามีพระราชบัญญัติส่งเสริมการนำเอาผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ แล้วสิ่งสำคัญที่บอกว่างานนี้จากพรบจากกฎหมายที่ให้มา มันเชื่อมโยงกับนโยบาย มันเชื่อมโยงกับการบริหารจัดการในเชิงระบบ มันเหมือนเรามาเติมเต็ม Ecosystem เอานวัตกรรมและงานวิจัยไปสร้าง Impact ทางด้านเศรษฐกิจ และก็สังคม และก็สิ่งแวดล้อม ในงานนี้นอกเหนือจากประชาชนทุกคนแล้ว กลุ่ม Startup ผู้ประกอบการจาก SME ถ้าเป็นไปได้อาจารย์สมปองคิดว่ามาเถอะค่ะ เพราะงานนี้เป็นเวทีที่สำคัญมากเลยที่ท่านจะได้พบคู่ค้าเรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็จะได้ทำงานร่วมกัน งานนี้นอกจากเวนเจอร์ที่อยู่ในเมืองไทยแล้ว เราจะมีคู่ค้าที่มาจากเมืองนอก ที่จะทำให้ท่านเห็นตั้งแต่ funding ในระดับของต่างประเทศที่เป็น world class เรามีทุกอย่างที่ท่านได้ไปทดสอบทั้งมวลกระดูกได้ไปทดสอบเรื่องของกระบวนการสุขภาพ เซลล์ชีวภาพของเรา เชิญทุกท่าน ไปช่วยกันนะคะ แล้วก็จะทำให้งานนี้เป็นจุดสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลง เราพร้อมสำหรับกระบวนการเอาสินค้า เอางานวิจัยและนวัตกรรมไปสู่การใช้ประโยชน์ให้กับทุกคน คนไทยทั้งประเทศจะได้ประโยชน์นี้ค่ะ